เด็กหญิงชนเนติพอดีค่ะ
ตอนนี้น้องมาทำอะไรคะ
มาเล่นทะเลมาเล่นทรายค่ะ
เป็นไงคะ รู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
แล้วคุณพ่อทำอะไรน้องอยู่คะเนี่ย
อ๋อมาขวานตัวหนูค่ะ
ฝังตัวเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเป็นตำรวจไม่เช่า
<laughs> ตายแล้วจะมิดแล้วค่ะลูก จะมิดแล้ว ตายแล้วจะมิดแล้วจะมิดแล้ว ทำไงดี เต็งเต็งระวังหน้าลูก อย่าให้โดนคอ อย่าให้โดนหู
อ้าว <laughs>
น้องเงยหน้าลูกเงยหน้า โอเค ตายแล้วค่ะ ตายแล้ว อย่าหัวเราะค่ะ อย่าหัวเราะเห็นฟันค่ะ ตายแล้ว
หนักไหมลูก
นั่นก็เห็น
ได้ไหม ไหวไหม
ไหน
ไหวนะ
ก็เห็น
อึดอัดไหมลูก
<laughs>
เข้าตาเหรอ เข้าตาไหมอ่ะ
ไม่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 
เอาเต็งลูกเข้าตาไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เข้าตา
หลับ หลับตาไว้ หลับอัพ
เดี๋ยวค่อยลืมทีเดียวลูก
พอ พอ เต็งพอแล้ว พอ พอแล้ว
พอยัง
พอ พอ
โอเคอ้าว